ในปี 2018 นะครับ มันก็ได้มีการค้นพบอันหนึ่งที่ลึกลับและน่าพิศวงมากของอียิปต์โบราณครับ นั่นก็คือเขาเน่ะได้มีการไปค้นพบกับโลงศพอันหนึ่งที่มันจะไม่ใช่โลงศพแบบอียิปต์โบราณที่มันมีการสลักอะไรหรูหราด้วยนะครับ หากแต่ว่า มันจะเป็นโลงศพอันหนึ่งฮะที่มีลักษณะเรียบๆเลยทำจากหินสีดำนะครับ แต่ว่าจะเป็นลักษณะของโลงที่แบบดูหนาแน่นกว่าโลงธรรมดาเยอะเลยนะครับ ซึ่งตามความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้โลงศพนี้นะครับ มันเป็นโลงศพต้องคำสาปที่มนุษย์เราเนี่ยห้ามเปิดโดยเด็ดขาดเลย เพราะเมื่อวันใดก็ตามที่เราได้เปิดโลงศพนี้ขึ้นมานะครับ หายนะเนี่ยมันจะมาสู่โลกเราได้ครับ หากแต่ว่าเพื่อนๆเคยเป็นแบบนี้ไหมว่ายิ่งมีใครมาห้ามเราไม่ให้ทำอะไรเนี่ย เราก็ยิ่งรู้สึกอยากจะทำสิ่งนั้นมากขึ้นนะครับ ดังเช่นนักโบราณคดีนั่นแหละ ที่พอเขาได้โดนห้ามว่าห้ามเปิดโลงศพอะไรนั้นมากเท่าไหร่นะครับ พวกนักโบราณคดีเนี่ยแกก็ทนไม่ไหวกับการที่จะไปงัดโลงศพดุ้นนั้นนะครับ ให้เปิดขึ้นมากันเลยทีเดียว และนั่นแหละครับ สิ่งที่พวกเขาได้เห็นอย่างแรกเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่สยองขวัญเลยนั่นก็คือ พวกเขาได้เห็นกับของเหลวต่างๆที่เจิ่งนองในโลงศพนะครับ ที่ของเหลวเหล่านั้นเนี่ยจะมีสีแดงชาเหมือนกับเลือดเลยฮะ ที่เมื่อเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยถามว่าคนอียิปต์น่ะเขาทำยังไงกันล่ะครับ เขาก็มีการพยายามจะไปวักน้ำสีแดงจากในโลงศพนะครับ มาดื่มกินกันครับ ด้วยความเชื่อที่ว่าไอ้น้ำสีแดงในโลงศพนั้นเนี่ยมันจะเป็นน้ำที่ทำให้พวกเขาได้รับพลังงานอำนาจวิเศษอะไรบางอย่าง หรือว่ารักษาโรคอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คือแบบ นี่แอดยืนยันได้นะว่าแอดกำลังเล่าเรื่องประเทศอียิปต์โบราณอยู่ไม่ได้พูดถึงเรื่องราวของสารขันแลนด์แบบทำไมเรื่องราวมันคล้ายๆกันแบบนี้ คือพวกเขาเนี่ยมีความจริงจังกันมากขนาดที่ประชาชนนะครับ ได้พยายามตั้งแคมเปญเรียกร้องให้รัฐบาลนะครับ เปิดให้ประชาชนเข้าไปดื่มน้ำสีแดงปริศนาจากโลงศพดังกล่าวกันเลยนะครับ หนึ่งในเรื่องลี้ลับที่แอดเชื่อว่ามันมีความน่าสนใจไม่แพ้กับพวกต่างดาวหรือใต้ทะเลอะไรกันเลยนะครับ มันก็คือเรื่องราวของอียิปต์โบราณเนี่ยแหละครับ เพราะแบบถึงแม้ว่าเวลา100 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมนุษย์โลกของเรานะครับ จะได้มีการไปค้นพบ หรือว่าสำรวจอะไรหลาย ๆ อย่างของอารยธรรมโบราณที่เคยสาบสูญไปแบบนี้เนี่ย แต่ว่ากันว่าไอ้สิ่งที่เราได้ค้นพบมาเกี่ยวกับอียิปต์โบราณในทุกวันนี้นะฮะ มันก็ยังมีไม่ถึงเศษ1/4ของเรื่องอียิปต์โบราณที่มันได้เคยเกิดขึ้นมาบนโลกนี้เลย เพราะเราต้องอย่าลืมนะว่าไอ้อารยธรรมอียิปต์โบราณนี้เนี่ยมันจะสามารถย้อนถอยไปได้ไกลถึง 5,000 ปีกันเลยทีเดียวนะครับหรือถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือไอ้ช่วงเวลาระหว่างคลีโอพัตราซึ่งเป็นราชินีองค์สุดท้ายของอียิปต์นะมาถึงช่วงเวลาที่เราได้อยู่ในปัจจุบันนะครับมันยังมีสั้นกว่าช่วงเวลาที่คลีโอพัตราเนี่ยได้อยู่ห่างกับการที่พีระมิดของอียิปต์ได้สร้างกันเลยนะคือมันห่างไกลประมาณนั้นน่ะนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มักจะมีการค้นพบอะไรที่พิลึกกึกกือเกี่ยวกับโลกอียิปต์โบราณรวมถึงบางเรื่องที่ก็ทำให้เราได้สยองขวัญจนขนลุกไปเลยนะครับ และนั่นแหละครับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้เนี่ยก็จะนำเรื่องราวสยองต่างๆที่เขาได้ไปเจอมานะครับมาเล่ากันให้ฟังเองดังนั้นถ้าหากใครชอบเรื่องราวแปลกๆที่ไม่มีสอนกันในห้องเรียนแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ได้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเราก็มาต่อกันกับเรื่องราวของโลงศพปริศนาที่แอดได้เกริ่นเอาไว้ในตอนต้นเลยดีกว่าซึ่งไอตอนแรกที่เขาได้มีการค้นพบมานะครับคนจำนวนมากเนี่ยก็สันนิษฐานว่าไอซากศพที่มันอยู่ข้างในโลงนะครับมันจะต้องเป็นซากศพของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชหรือว่าหนึ่งในกษัตริย์ของมาซิโดเนียผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่เคยแบบเกือบจะครอบครองโลกได้แล้วนะครับผมแต่ทว่าที่อยู่ของพระศพท่านเนี่ยปัจจุบันนะครับมันก็ยังเป็นปริศนาอยู่เลยว่าท่านอเล็กซานเดอร์เนี่ยได้ไปถูกฝังลงที่ไหนครับและด้วยความที่ในสมัยก่อนเมื่อตอนที่ท่านได้ไปตีบุกทั่วโลกเนี่ยท่านก็ได้เคยมาเยือนที่อียิปต์ด้วยนะครับคนก็เลยตีความกันว่าไอ้โลงศพที่เขาได้เจอนี้เนี่ยมันจะเป็นโลงศพของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชหรือเปล่าเนื่องจากว่ามันจะเป็นสภาพของโลงศพที่แบบไม่ค่อยเหมือนกับอียิปต์โบราณเลยนะคือแทนที่จะมีการตกแต่งอะไรแบบสละสลวยใช่ไหมมันเป็นแบบโลงดำๆเรียบๆอะไรเท่านั้นเองน่ะหากแต่ว่าพอนักโบราณคดีได้งัดโลงศพนั้นขึ้นมานะครับสิ่งที่พวกเขาได้พบเนี่ย กลับไม่ใช่ซากศพขององค์มหาราชผู้เลื่องชื่อองค์นี้ฮะหากแต่ว่าเขากลับเจอถึงซากอสุภะที่อยู่ในนั้นนะครับถึง3ร่างกันเลยทีเดียว ที่แต่ละร่างเนี่ยก็ได้กลายเป็นกระดูกไปเรียบร้อยแล้วนะครับคือมันไม่ได้มีการถูกทำมัมมี่อะไรเหมือนกับพวกมัมมี่อียิปต์โบราณเลยเป็นร่างของชาย2คนแล้วก็หญิงอีก1คนครับแล้วก็หนึ่งในร่างนั้นเนี่ยก็มีบริเวณรูกะโหลกนะครับที่โดนเจาะเหมือนกับโดนกระสุนยิงด้วยหรืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้รูเจาะนั่นน่ะมันจะเป็นร่องรอยของกระโหลกที่ได้โดนผ่าตัดแบบวิธีอียิปต์โบราณอะไรแบบนี้นะครับผม หากแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้น3เท่าเลยก็คือไอ้น้ำสีแดงๆที่มันได้อยู่ในโลงศพนี่แหละว่ามันคือน้ำอะไรกันนะครับผู้คนในตอนนั้นเนี่ยเขาก็สงสัยมากเลยว่ามันอาจจะเป็นน้ำเลือดศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าที่ได้หลั่งออกมาจากทั้ง3ร่างนี้นะครับเพราะแบบโอ้โหมันอุตส่าห์หลั่งออกมาอยู่ในโลงนี้กว่า 1,000 กว่าปีมันยังไม่ได้หายไปไหนนะครับคนเนี่ยก็ได้เชื่อกันว่าไอ้ของเหลวเหล่านี้เนี่ยถ้าได้ดื่มเข้าไปแล้วจะแคล้วคลาดไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนได้มีความเชื่อไปในแนวนั้นแล้วก็ แอดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่แบบไปขัดความหวังของเพื่อนๆเพราะว่าพอนักโบราณคดีเนี่ยเขาได้เก็บตัวอย่างไอเศษน้ำเหล่านี้ที่อยู่ในโลงศพนะครับไปตรวจสอบดู เขาก็พบว่าไอ้น้ำเหล่านี้เนี่ยมันก็คือน้ำเสียหรือ AKA น้ำจากท่อขี้นั่นแหละฮะที่ก็ได้ไหลมาจากหลากหลายท้องที่หลังจากนั้นก็ซึมลงไปในโลงแล้วก็ไปกองอยู่ในนั้นไม่มีทางออกไปไหนมันก็เลยได้เจิ่งนองอยู่ในนั้นกว่าหลากหลายปีนะครับผมจนกระทั่งไอ้น้ำเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะไปย่อยสลายซากศพอะไรที่แต่ก่อนเนี่ยก็อาจจะถูกทำมัมมี่ไว้ก็ได้แต่พอศพมันโดนแช่ในน้ำแบบนี้ปุ๊บไงมันก็โดนน้ำย่อยจนกระทั่งเหลือแค่โครงกระดูกนั่นเอง ส่วนไอ้เรื่องราวของสีน้ำที่มันได้กลายเป็นสีแดงนะครับเขาก็ว่ากันว่ามันก็เกิดจากพวกแบคทีเรียในการหมักหมมอะไรจากซากศพนี่แหละที่ก็ไปปนปนเปกันมาจนกระทั่งน้ำเนี่ยมันได้กลายเป็นสีแดงเหือดน่ากลัวมากเลยนะครับผมก็คือโชคดีมากนะที่รัฐบาลอียิปต์เขาไม่ได้บ้าจี้ตามปล่อยให้ผู้คนนะครับเข้าไปดื่มน้ำในโลงศพอันนั้นนะฮะไม่งั้นแล้วก็จะเกิดมหากรรมการขี้แตกขี้แตนกันทั่วแผ่นดินอียิปต์กันอย่างแน่นอนเลย ส่วนไอ้ซากในโลงศพเหล่านั้นนะครับว่ามันเป็นใครกันเนี่ยเอาจริงๆแล้วจนถึงทุกวันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีการรู้กันอย่างแน่ชัดเลยนะครับเพราะแบบมันก็โดนย่อยสลายกันซะแทบจะเป็นโจ๊กซะขนาดนั้นใช่ไหมแต่เอาเป็นว่าทีนี้เนี่ยเรามาเริ่มเข้ากันสู่เรื่องราวที่จริงจังไปมากกว่านั้นดีกว่า นั่นก็คือเรื่องราวของโหดสลัดอียิปต์โบราณครับ โดยหนึ่งในความเชื่อที่คนส่วนใหญ่มักจะมีกับชาวอียิปต์โบราณเลยนะครับก็คือชาวอียิปต์โบราณเนี่ย ก็น่าจะเป็นพวกชนชาติศิวิไลชนที่แบบเป็นเหมือนกับนักปราชญ์ไม่ได้มีแนวอะไรบูชายันเหมือนกับพวกอินคามายาอะไรแบบนั้นใช่ไหม ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่นะครับแอดก็อยากจะบอกให้เพื่อนๆเนี่ยต้องอัปเดตสถานการณ์หน่อยนะฮะเพราะว่าในภายหลังหลังจากที่นักโบราณคดีเขาได้มีการไปขุดค้นซากต่างๆในแดนอียิปต์โบราณมากมายเนี่ยเขาก็มีการค้นพบว่า ชาวอียิปต์โบราณนะครับก็ได้มีการจับอะไรต่างๆนานามากมายเนี่ยมาบูชายันอยู่เยอะแยะโหดสลัดเหมือนกัน อย่างเช่นเขาก็มีการไปค้นพบนะครับว่าชาวอียิปต์โบราณในยุคแบบอียิปต์เก่าเนี่ยเขาก็ได้มีการฝังซากศพของทหารที่แบบกล้ามอกยังแน่นกล้ามดากยังตึงเปรี้ยเอาไว้ในสุสานของพวกกษัตริย์ของพวกเขาเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะมาจากความเชื่ออะไรที่เหมือนกับฮ่องเต้จีนโบราณก็ได้ที่แบบพอฮ่องเต้ตายไปใช่ไหมก็อยากให้พวกทหารกล้ามดากตึงเหล่านั้นนะเข้าไปรับใช้ในโลกหลังความตายนะครับพอฟาโรห์อียิปต์องค์นั้นๆตายไปเนี่ยเขาก็เลยได้ดึงทหารของเขาเนี่ยลงไปยังโลกแห่งความตายด้วยโดยการฝังทั้งเป็นเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งในการค้นพบในปี 2015 ที่อันนี้เนี่ยมันได้ทำลายจิตใจแอดมากเลยครับ ก็คือในตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับจะมีนักโบราณคดีนะครับเขาไปค้นพบกับสุสานลับอะไรบางอย่างฮะที่เมื่อขุดลงไปในสุสานเนี่ยก็พบว่าข้างในนั้นนะครับมันเต็มไปด้วยร่างของมัมมี่กว่า8ล้านร่างได้ฝังอยู่ในนั้นนะครับที่ประเด็นก็คือมันไม่ใช่มัมมี่ของคนหรือมัมมี่ของฟาโรห์เสียด้วยนะฮะหากแต่เป็นมัมมี่ของพวกน้องสุดอกสุเหมียวต่างๆนะที่แต่ละตัวนะครับมันก็แทบจะไม่ได้ตายแบบปกติแบบธรรมชาติแล้วก็เอามาทำมัมมี่เลยนะคือบางตัวเนี่ยมันมีการโดนจับมาทำมัมมี่ทั้งๆที่ยังมีชีวิตอยู่เลยนะครับแล้วบางตัวเนี่ยก็ยังเป็นแบบน้องหมาน้องแมวเพิ่งแรกเกิดนะคือเกิดมาปุ๊บก็โดนฉุดมาทำเป็นมัมมี่แล้วโอ้ my god ซึ่งเขาว่ากันว่าสาเหตุที่น้องหมาน้องแมวได้โดนจับมาทำปู้ยี่ปู้ยำแบบนี้นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นหนึ่งในพิธีการในการบูชายัญอะไรแบบนี้เนื่องจากว่าไอ้ตรงบริเวณที่เขาได้ไปเจอกับซากหมาซากแมวอยู่เยอะแยะแบบนี้นะฮะมันก็เป็นบริเวณที่อยู่ใกล้เคียงกับวิหารแห่งเทพอนูบิสหรือว่าวิหารแห่งเทพหมาในเทพที่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องโลกหลังความตายอะไรแบบนี้นะครับก็เลยจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเขาก็อาจจะนำหมาแมวพวกนี้มาทำเป็นมัมมี่เนื่องจากเขามีความเชื่อนะครับว่าหมาแมวเนี่ยมันจะสามารถมีความเชื่อมโยงอะไรกันได้กับเทพหมาในก็ว่าไปเนาะแต่เท่านั้นยังไม่พอครับเพราะนอกจากหมาแมวแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องราวของจระเข้ด้วยครับใช่ฮะจระเข้แม่น้ำไนล์ตัวเคืองๆที่แบบปัจจุบันนี้มันจับคนในแม่น้ำไนล์มากินกันเป็นว่าเล่นเนี่ยแหละชาวอียิปต์โบราณนะครับก็มีความโหดสลัดโดยการเอาคืนจระเข้ฮะคือไปจับจระเข้เหล่านี้เนี่ยมาทำมัมมี่กันนะครับที่ซากมัมมี่บางตัวเนี่ยมันก็เป็นมัมมี่จระเข้ที่มีขนาดยาวไปถึง14ฟุตหรือว่าประมาณความกว้างของ1ห้องแถวอะไรเลยแบบนั้นนะครับผมที่ไอ้วิธีการทำมัมมี่จระเข้แบบเนี้ยมันก็ไม่ธรรมดาเสียด้วยนะครับคือจากเดิมเนี่ยที่เราก็พอจะรู้กันใช่ไหมว่าวิธีการทำมัมมี่อันซับซ้อนของชาวอียิปต์เนี่ยก็คือเขานะครับก็จะนำเอาเครื่องในหรือว่าเสี่ยงจี้อะไรของพวกสิ่งต่างๆที่เขาจะทำมัมมี่เนี่ยออกมาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยยัดเกลือหรือว่าเครื่องหอมอะไรใส่เข้าไปในร่างแห่งนั้นเพื่อที่ให้ไปดูดความชื้นจากร่างนั้นเนี่ยและให้มันได้แบบแห้งเป็นมัมมี่อย่างช้าๆนะครับหากแต่ว่า มันไม่ใช่กับมัมมี่จระเข้เหล่านี้ที่เขาได้ไปเจอมาหลายร่างนะสิที่บางตัวนะครับมันก็มีหลักฐานว่าจระเข้เหล่านั้นเนี่ยได้โดนล่าโหดมาครับคือมันจะมีแบบรอยบากของอาวุธอะไรอยู่ตรงจระเข้ด้วยนะหลังจากนั้นนะครับเขาก็เอาจระเข้เนี่ยมายัดลงไปในหลุมทรายเนี่ยให้แบบมันได้แห้งตายไปในนั้นเลยนะครับแล้วก็ค่อยให้ทรายเนี่ยได้ดูดความชื้นออกจากร่างมันครับที่พอมันแห้งเสร็จปุ๊บใช่ไหมเขาก็ค่อยเอาร่างของจระเข้ตัวนั้นเนี่ยมาทำมัมมี่ฮะหรือว่าในการค้นพบที่โหดๆหน่อยเนี่ยมันจะมีจระเข้บางตัวนะครับที่แบบโดนเอาไปถูกมัดกับกระดานไม้เลยแล้วเครื่องในของมันเนี่ยก็ยังอยู่ครบด้วยนะครับบ่งบอกได้ว่ามันเป็นการมัดของจระเข้แล้วก็ปล่อยให้มันแบบหิวตายดิ้นอะไรไปไหนไม่ได้แล้วก็แห้งติดกระดานไม้อยู่ตรงนั้นนะครับผม ซึ่งสาเหตุที่ชาวอียิปต์โบราณเขาต้องทำอะไรได้โหดสลัดขนาดนั้นนะครับ ก็ว่ากันว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าในยุคการทำจระเข้มัมมี่นั้นน่ะมันเป็นยุคการทำมัมมี่แรกๆมั้งที่แบบชาวอียิปต์โบราณก็คงยังไม่รู้วิธีว่าจะดองศพอะไรยังไงให้อยู่ยืนยาวไงเขาก็เลยได้ทดลองผิดๆถูกๆด้วยวิธีต่างๆนี่แหละอย่างเช่นเอาจับจระเข้ไปยัดผืนทรายอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ส่วนสาเหตุที่ว่าแล้วทำไมมันต้องเป็นมัมมี่จระเข้ด้วยเนี่ยก็ว่ากันว่ามันก็เกิดมาจากเรื่องราวของเทพเจ้าอีกแล้วนะฮะเพราะเหมือนกับว่าเทพของอียิปต์โบราณเนี่ยมันจะมีเทพองค์หนึ่งที่ชื่อว่าโซเบกนะครับซึ่งหัวของเทพเนี่ยก็จะมีหัวเป็นจระเข้ไงและคุณสมบัติของเทพองค์นี้นะครับท่านก็จะเป็นเทพแห่งการรบการสงครามความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ดูแลเหล่ามนุษย์ให้แบบได้แคล้วคลาดจากพวกสัตว์ร้ายต่างๆที่อยู่ในแม่น้ำไนล์ด้วยนะครับนั่นแหละมนุษย์ของเราเนี่ยก็เลยได้จับเอาจระเข้จากแม่น้ำไนล์เนี่ยขึ้นมาบูชายัญองค์เทพองค์นี้เลยนะครับที่แบบฟังดูแล้วมันก็ดูขัดย้อนแย้งอะไรกันยังไงก็ไม่รู้นะหรือว่าบางทีก่อนจะออกไปรบนะครับด้วยความที่ว่าเทพองค์นี้เนี่ยเป็นเทพแห่งการสงครามด้วยใช่ไหมเขานะครับก็จะมีการเอาจระเข้เนี่ยมาบูชายัญกันเพื่อเป็นทั้งขวัญกำลังใจให้กับนักรบกันนะครับแบบว่าเวลาออกไปรบแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีวิญญาณของเทพจระเข้นะครับออกมาคุ้มกระบาลพวกเขาครับซึ่งแบบก็เช่นเคยมันก็เป็นตรรกะอะไรที่ดูย้อนแย้งมากนะครับแต่ที่ว่ามันได้ชวนแอดให้ฮากแตกฮากแตนไปมากที่สุดนะครับมันกลับไม่ใช่เรื่องของจระเข้ครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่นักโบราณคดีอียิปต์เนี่ยเขาได้ไปค้นพบกับวิหารโบราณอายุ 1,700 ปีตรงบริเวณเบเรนิคีหรือว่าไอ้ตรงบริเวณที่อยู่ทางตะวันออกใต้ๆของอียิปต์นะครับซึ่งที่นั่นเนี่ยมันจะเป็นซากของวิหารที่ชื่อว่าวิหารแห่งเหยี่ยวครับโดยเขาว่ากันว่าตอนที่เขาได้ขุดเข้าไปข้างในนั้นนะมันจะเต็มไปด้วยเสาต้นเตี้ยๆที่แบบเอาไว้วางของโชว์นะครับเรียงรายกันอย่างมากมายเลยแล้วบนหัวเสาที่มันได้โชว์เนี่ยก็ไม่ใช่อะไรอื่นครับหากแต่ว่ามันคือมัมมี่ของนกเหยี่ยวนั่นเองที่ก็ไม่ใช่แบบเหยี่ยวธรรมดาทั้งดุ้นนะแต่เหยี่ยวทุกตัวบนต้นเสานั้นน่ะมันก็จะโดนหักคอทิ้งออกหมดเลยครับซึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมเขาต้องหักคอของเหยี่ยวทิ้งเนี่ยเอาจริงๆก็ยังไม่มีใครรู้นะครับแต่เขาก็รู้อย่างหนึ่งว่าหลังจากที่หักคอเหยี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยมนุษย์ของเรานะครับได้เอาหัวเหยี่ยวเนี่ยไปทำอะไรกันครับที่นั่นเองมันก็มาจากศิลาจารึกอันหนึ่งนะที่ก็ได้ถูกค้นพบในระยะที่ใกล้ๆกันนะครับซึ่งได้ระบุข้อความเอาไว้อารมณ์ประมาณว่า กรุณาอย่าต้มหัวของนกเหยี่ยวในที่นี้คือแบบ what หักหัวเหยี่ยวมาเพื่อต้มเนี่ยนะแต่ว่าจะต้มไปทำอะไรเนี่ยเขาก็ไม่รู้กันนะครับผมคือจะเอาไปบูชาเทพหรือจะเอาไปกินกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่านอกจากการจะพบซากของเหยี่ยวแล้วเนี่ยในบริเวณนั้นนะครับมันก็ยังมีการพบซากของตัวแพะซากของปลากับเปลือกไข่อยู่ด้วยคือไอสถานที่แห่งนี้เองเนี่ยมันอาจจะเคยเป็นโรงครัวของวิหารเทพเจ้าหรือเปล่าอันนี้แอดก็แค่เดาๆนะครับผมแต่ว่านั่นแหละฮะไอการค้นพบที่แปลกๆแบบนี้เองมันก็เลยได้ทำให้นักอียิปต์วิทยาต่างๆนะครับเขาได้ฉงนสงสัยกันมากว่าไอ้พวกอียิปต์โบราณเนี่ยมันยังมีพิธีกรรมอะไรแปลกๆที่เป็นปริศนาซึ่งพวกเขายังไม่รู้กันอยู่หรือเปล่านะครับผมและหนึ่งในสิ่งที่มันน่าตื่นเต้นอย่างมากสำหรับผู้ที่ชอบเรื่องโลกโบราณกับเรื่องลี้ลับในอวกาศเนี่ยนะก็คือ การได้นำเอาเรื่องราวสองอย่างเนี่ยนะครับมาบวกกันนั่นเองฮะที่แบบทุกวันนี้เนี่ยเราก็มักจะเห็นเรื่องราวการเชื่อมโยงแบบไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอาจจะถูกสร้างมาด้วยเอเลี่ยนอะไรกันแบบเยอะแยะมากเลยใช่ไหมครับ และแน่นอนครับว่าไอ้เรื่องราวของอียิปต์โบราณเนี่ยมันจะพลาดไปกับเรื่องราวแนวเอเลี่ยนแบบนี้ได้ยังไงใช่ไหมฮะเพราะเขาก็มีความเชื่อว่าอุ้ยคนโบราณนะมันกากมันโง่มันจะสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรที่แบบเหลือเชื่อแบบนั้นได้ยังไงไม่ว่าจะเป็นพีระมิดสฟิงซ์อะไรเนี่ยนอกจากเสียว่าพวกคนโบราณหรือว่าชนชาติอะไรพวกนี้นะครับจะต้องได้รับการช่วยเหลือจากอารยธรรมที่สูงส่งกว่าที่มาจากนอกโลกหรือ AKA เอเลี่ยนนั่นเองนะครับผม ที่คนที่เชื่อในเรื่องราวนี้หนักๆเนี่ยเขาก็จะกล่าวว่ามันเป็นพวกเอเลี่ยนนี่แหละที่ครั้งหนึ่งได้มาเยือนยังโลกมนุษย์แล้วก็มาเผยแพร่ประสบการณ์ skill เทคโนโลยีอะไรต่างๆในการสร้างสิ่งก่อสร้างเหลือเชื่อมากขึ้นมนุษย์เราเนี่ยก็เลยได้สามารถสร้างพีระมิดขึ้นมาได้นะครับและนอกจากนั้นเองตลอดเวลาที่ผ่านมานักโบราณคดีเนี่ยเขาก็ไปค้นพบสิ่งอะไรที่มันเหมือนกับจะเชื่อมโยงอารยธรรมอียิปต์โบราณกับอะไรที่มันอยู่นอกโลกนะครับอย่างเช่นว่าของกระจุกกระจิกที่เขาได้มีการไปเจอในสุสานไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องประดับเอ่ยหรือแม้กระทั่งมีดคมดาบขององค์กษัตริย์ชื่อดังอย่างตุตันคาเมนนะครับที่นักวิจัยต่างๆเนี่ยเขาก็ได้เอาดาบเหล่านี้ไปวิเคราะห์แล้วมันก็มีหลักฐานมายืนยันอย่างเป็นจริงเป็นจังแล้วว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันได้ถูกสร้างขึ้นมาจากวัตถุดิบแร่หินหรือว่าดินอะไรที่ไม่ได้มีอยู่บนโลกนี้นะครับหากแต่ว่ามันเป็นหินที่มาจากดวงดาวดวงอื่นครับซึ่งนั่นแหละมันก็ได้ทำให้หมู่คนที่เชื่อในเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวนะครับเขาได้เฮกันเลยว่าเนี่ยเห็นไหมไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นหลักฐานนะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยได้เคยติดต่อกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกมาก่อนแล้วเอเลี่ยนอะไรเนี่ยมันก็อาจจะนำแร่นำเอาของต่างดาวเหล่านี้เนี่ยมาให้กับพวกคนต่างๆในอียิปต์โบราณนะครับหรือว่าจะเป็นล่าสุดในปี 2017 ที่ในตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมีชาวบ้านทางตอนใต้ของอียิปต์คนหนึ่งนะครับเขากำลังปรับปรุงบ้านของตนเองอยู่นะเสร็จแล้วเขาก็ได้ไปพบกับเหรียญตาอะไรซึ่งมันมีหน้าตาแปลกๆที่แบบถ้าหากเพื่อนๆได้ลองดูแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องคิดอย่างเดียวกันแน่เลยนะครับว่ามันเป็นหน้าตาของเอเลี่ยนใช่ไหมคือมันจะเป็นหน้าตาแบบตัวอะไรก็ไม่รู้ที่มีหัวโตๆตาโตๆนอกจากนั้นเองเหรียญอีกบางตัวนะครับมันก็จะมีลักษณะการสลักภาพแบบคล้ายๆกับ UFO นะที่ลงมาจากท้องฟ้าเลยนะครับราวกับว่ามันเนี่ยได้เคยมาติดต่อกับมนุษย์โลกเราจริงนะที่นั่นแหละฮะเมื่อเขาได้ค้นพบสิ่งของเหล่านี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำกับพวกที่เชื่อในทฤษฎีของเรื่องเอเลี่ยนได้ลงมาเยือนโลกมนุษย์เราตั้งแต่โบราณกาลเลยนะครับหากแต่ แอดก็ต้องขอเบรกขัดจังหวะอารมณ์ของเพื่อนๆไว้นิดนึงก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะแบบไอ้ข่าวที่มันได้ถูกเผยแพร่ออกมาเนี่ยพอลองไปสืบดูแล้วนะครับมันก็เหมือนกับจะเป็นข่าวแนว clickbait แนวมะนาวโซดารักษาโรคมะเร็งอะไรได้มากกว่านะครับผม เนื่องจากว่าหนึ่งเลยก็คือเหรียญดังกล่าวนี่นะครับมันก็ไม่ได้มีการยืนยันอะไรจากนักโบราณคดีเลยนะว่ามันเป็นเหรียญของอียิปต์จริงๆหรือเปล่ามันจะมีก็แต่พวกที่เชื่อในเรื่อง UFO นั่นแหละครับที่พอเห็นข่าวนี้ปุ๊บเนี่ยก็เอามาประโคมกันใหญ่แล้วก็บอกไปว่านี่มันเป็นเหรียญอียิปต์โบราณอย่างจริงจังกันเลยทีเดียวและอีกอย่างหนึ่งที่แอดได้สะดุดตั้งแต่แรกเห็นเหรียญเลยนะครับก็คือ ทำไมกันล่ะไอ้ข้อความบนขอบเหรียญนี้เนี่ยมันก็จะเป็นภาษาเขียนที่เป็นภาษาลาตินนะครับคืออันนี้เนี่ยถึงแม้เพื่อนๆจะไม่ได้เรียนภาษาลาตินหรือภาษาอียิปต์มานะเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับว่าไอ้อักษรอียิปต์ที่มันได้เขียนเนี่ยมันไม่น่าจะใช่อักษรตัว A B C นะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ภาพที่มันได้อยู่บนเหรียญซึ่งมันดูเหมือนเอเลี่ยนนะครับมันก็เป็นผลงานการตัดต่อภาพจากศิลปินดิจิตอลคนหนึ่งเนี่ยแหละที่เขาก็ได้นำเอาเหรียญโบราณนะครับมา Photoshop หนุกๆเพื่อเข้าการแข่งขันครับแล้วก็ได้ดัดแปลงให้ภาพบนตัวเหรียญเนี่ยดูเป็นเหมือนกับเอเลี่ยนนั่นเองซึ่งหน้าตาจริงๆของตัวเหรียญเนี่ยมันก็คือเป็นรูปของผู้หญิงนะครับผมนั่นแหละฮะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมรอบๆของตัวเหรียญเนี่ยมันเป็นภาษาลาตินกันหมดนะครับส่วนอีกเหรียญหนึ่งที่มีหน้าตาเหมือนกับยาน UFO เนี่ยก็ว่ากันว่ามันเป็นภาพของเครื่องป้องกันหรือว่าโล่โบราณนั่นเองนะครับที่ไอสัญลักษณ์การใช้โล่เนี่ยมันก็มักจะใช้บ่อยมากเลยในยุคของยุโรปยุคกลางหรือว่าสักประมาณปี 1,300 ถึง 600 กว่าๆที่ก็ว่ากันว่ามันเป็นอายุที่ไอ้เจ้าเหรียญนั้นเนี่ยได้มีอายุอยู่เนี่ยแหละครับไม่ใช่ยุคของพวกอียิปต์โบราณอะไรแต่ใดเลย ส่วนไอ้เรื่องอัญมณีหรือว่าพระขรรค์โบราณที่เขาบอกว่ามันได้ถูกทำมาจากหินต่างดาวเนี่ยนะอันนี้เนี่ยมันก็มีคำอธิบายง่ายๆครับก็คือมันก็เป็นหินของอุกกาบาตนี่แหละที่ก็ได้ตกมายังโลกและชาวอียิปต์โบราณก็คงไปค้นพบกับหินเหล่านี้ก็เลยเอาหินนะครับมาสลักกันเป็นพวกเครื่องประดับบ้างหรือว่าเป็นอาวุธบ้างเท่านั้นเองครับไม่ใช่ว่าเอเลี่ยนเนี่ยได้นำไอเทมเหล่านี้มามอบให้กับมนุษย์เราแต่อย่างใดเลยนะครับผม ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆยังสงสัยอะไรเกี่ยวกับอียิปต์ต่างๆ อย่างเช่นว่าความลับของพีระมิดหรือว่าพีระมิดได้สร้างขึ้นมาได้อย่างไรเนี่ยแอดก็มีลิงก์ให้ฟังแล้วอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม แต่สำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย